ใช้เมื่อเครียดและเครียดเมื่อใช้โดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ ในยุคสมัยปัจจุบันนะครับ มันมีเรื่องราวมากมายที่เป็นแรงกดดันทำให้เราวิตกกังวลเครียดจนหาทางออกไม่ได้ สิ่งต่างๆที่มันจะแก้ปัญหาให้เราได้ดีก็คือโซเชียลต่างๆ ที่จะทำให้เราไปสืบค้นข้อมูลหาคำตอบที่มาแก้ไขทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายหรือเบาบางลง เราเองก็จะได้รับประโยชน์จากโซเชียลเยอะแยะมากมาย แล้วแต่ว่าใครจะไปสืบค้นอะไรอย่างไรที่ไหน ซึ่งแต่ละท่านรู้อยู่แล้วแหละว่าจะต้องเข้าไปที่ตรงไหน เพื่อที่จะได้คำตอบที่เหมาะสม เพื่อนำมาแก้ไขปัญหา แต่ในขณะเดียวกันเมื่อเรารู้สึกเพลิดเพลินหรือสนุกสนาน เวลาว่างเราไม่มีอะไร เราก็จับโซเชียลขึ้นมาอ่านขึ้นมาดูขึ้นมาเล่น แล้วเราไปเจอสิ่งที่เราเองไม่พึงปรารถนา มันก็จะทำให้เราเก็บกลับมาคิด จนกระทั่งเรา เครียดและวิตกกังวลตามกับสถานการณ์และสิ่งนั้นๆตามไปด้วย อย่างเหตุการณ์บ้านเมือง เหตุการณ์ประท้วง เหตุการณ์โควิด ซึ่งมันก็จะทำให้เราวิตกกังวลจนกระทั่งทำให้เราเองไม่รู้จักจะทำมาหากินอะไรต่อไปแล้ว เกิดความกดดันมากมาย โดยที่เมื่อก่อนนั้นเราไม่เคยเป็นมาก่อน เขาเรียกว่าเสพสื่อมากไปก็มีปัญหา แต่มีอีกคำหนึ่งเขาเรียกว่าโง่ชั่วคราวหรือโง่ถาวร ถ้าเราอยากจะโง่ชั่วคราวในสิ่งต่างๆที่เราไม่เคยรู้มาก่อน เราก็สืบหาจากคนรอบข้างเราหรือจากโซเชียลต่างๆ เราก็จะทำให้เรามีความรู้ขึ้นมา ก็จะทำให้เรามีความกระจ่างแจ้งขึ้นมา ก็จะทำให้เรารู้แจ้งไม่โง่อีกต่อไป แต่ว่าจะมีคนบางคนที่ยึดตัวเองเป็นหลัก ไม่ยอมถามใคร ไม่ยอมสืบค้น ไม่ยอมพัฒนาตัวเอง กลุ่มคนพวกนี้ก็จะกลายเป็นกลุ่มคนที่โง่ถาวร ซึ่งจะ ไม่มีความยืดหยุ่นและผ่อนปลนและมีโอกาสที่จะเข้ากับคนอื่นได้ยาก อันนี้ก็หนักใจเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมาร่วมทำงานด้วย ไม่งั้นเราลองดูนะครับในโซเชียลมีเดียมันมีอะไรมากมายที่จะแก้ไขเป็นกุญแจสำคัญทำให้เรารันชีวิตต่อไปได้ด้วยความสุขและสนุกและบันเทิงเริงใจ โดยธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ